ตอนนี้ก็คือระบบทำงานแล้ว ถ้ามีการรถออกนอกเลนโดยที่ไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวนะครับ ไม่ได้เหยียบเบรก
เนี่ยนะครับ
ระบบก็จะเตือนขึ้นมานะครับ
เดี๋ยวนะครับ
แบบนี้นะครับ
นี่สีแดงขึ้น
อันนี้ก็คือระบบการเตือนขับรถออกนอกเลน ใน Triton 2019-2020 นะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับพี่นายนะครับ แอดมินเพจชะโงกทัวร์ออนไลน์และ channel YouTube ชะโงกทัวร์ออนไลน์ครับ มาอัปเกรดฟังก์ชันนะครับ ตัวสำคัญเลยก็คือ LANE DEPARTURE WARNING ครับ แล้วก็มีระบบ Security Alarm หรือสัญญาณการขโมยครับ ก็เดี๋ยวจะไป test กัน นี่นะครับ Triton 4 Wheel GT PREMIUM ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ เกียร์อัตโนมัติ อัปเกรดระบบเตือนออกนอกเลนนะครับ LANE DEPARTURE WARNING นี่ครับ อยู่กับพี่นายนะครับ Channel ชะโงกทัวร์ออนไลน์ครับ
ครับผมจัดไปครับ
ครับ เดี๋ยวก่อนออกรถเดี๋ยวให้ดูที่หน้าจอนะครับ
อันนี้มีปิดเปิดได้นะครับที่สวิตช์
ครับเดี๋ยว มันจะมอง
มาเดี๋ยวจัดให้
นี่ครับเห็นแล้วครับ
อันนี้ครับ
ตอนนี้สถานะ LDW นะครับ
ปิด
ที่หน้าจอเรือนไมล์สามารถกดเปิดปิดได้จากสวิตช์
นี่เปิด ครับ สวิตช์อยู่นี่นะครับ
ระวังมันพลิก
นะ
นี่
นี่โอเค <laughs> ใช่ไหมครับ
มันเปิดไฟหรี่ได้นะครับ
นี่นะครับตรงนี้นะครับ
ฮะ
โอเค
ก็คือสตาร์ทรถขึ้นมาเนี่ย
ไป
ระบบจะเริ่มทำงานจะมีตัว LDW ขึ้นมาเลยนะครับ
เดี๋ยวเราไปเลยแป๊บนึงครับ
คาดเข็มขัด
เราก็จะซิ่งแล้วนะครับ
ระบบจะเริ่มทำงานที่ความเร็ว 60 กิโลเมตรนะครับ ขึ้นไป เมื่อระบบเริ่มทำงานนะครับ ที่เรือนไมล์จะเปลี่ยน สัญลักษณ์จะเปลี่ยนไปเป็นอีกแบบนึงครับเดี๋ยวต้อง ตอนนี้ครับ
เนี่ยขึ้นแล้ว
นี่นะครับ ตอนนี้ก็คือระบบทำงานแล้ว ถ้ามีการรถออกนอกเลนโดยที่ไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวนะครับ ไม่ได้เหยียบเบรก
เนี่ยนะครับ
ระบบก็จะเตือนขึ้นมานะครับ
เดี๋ยวนะครับ
แบบนี้นะครับ
นี่สีแดงขึ้น
อันนี้ก็คือระบบการเตือนขับรถออกนอกเลน ใน Triton 2019-2020 นะครับ คันนี้เป็น GT PREMIUM 4 Wheel เกียร์ออโต้
เดี๋ยวรออีกทีนึงนะ
ครับ นี่นะครับ ออกนอกเลนโดยที่
ถ้าตก ถ้าตกไฟ
ไม่ได้เปิดไฟเลี้ยว ถ้าเปิดไฟเลี้ยวระบบก็จะตัดการทำงานไปนะครับ
ตัด
เพราะถือว่าเราออกนอกเลนโดยสมัครใจ <laughs> โอเค แล้วก็การทำงานของมันเนี่ย ถ้าเราเปิดไฟฉุกเฉิน
ครับ
นะครับ ระบบก็จะไม่ทำงานเหมือนกันนะครับ
นะ
ฮะ
เอาเดี๋ยวรอแป๊บออกนอกเลนดูเปิดไปเลย
เป็น ครับ เป็นเงื่อนไข
เนี่ยครับไม่ทำงานนะครับ
นี่นะครับถ้าเปิดไฟเลี้ยวหรือเปิดไฟฉุกเฉินระบบก็จะไม่ทำงาน ก็เป็นตัวช่วยนะครับ แต่ว่า ก็จะไม่มีการดึงพวงมาลัยกลับให้เหมือนรถรุ่นอื่นๆนะครับเพราะว่า
มันไม่ clipping มัน warning อย่างเดียวครับ
ครับเพราะตัวนี้เป็นพวงมาลัยแบบ power เป็น rack แบบน้ำมันนะครับ ส่วนใหญ่ที่แบบดึงพวงมาลัยกลับได้ก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ
ไฟฟ้า ใช่แล้วครับ
อันนี้ก็มา test ถนนจริงกันนะครับ ก็สนใจก็ติดต่อมาได้ที่ TDD AUTO ได้ครับ
จัดไปครับ
ครับผมขอบคุณพี่นายนะครับ วันนี้
เราออกซ้ายนี่ไหมทันไหม
ข้ามสะพานไปเลยครับ
ข้ามไปก่อนเนาะโอเค
นี่นะครับ อยู่กับพี่นายชะโงกทัวร์ออนไลน์ครับ สวัสดีครับ
ครับผม ครับผม